สวัสดีค่ะ พบกับ Khru Bee และ Deutsch Unterricht อีกครั้งนะคะ ในวันนี้ครูจะมาพูดถึงคำสองคำนะคะ ที่ออกเสียงคล้ายๆกันค่ะ แต่มีหน้าที่และความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า bereit และ bereits นะคะคำคำแรกนะคะ bereit เป็น adjective นะคะ แปลว่า พร้อมนะคะ เวลาที่เราถามว่าคุณพร้อมหรือยังคะ เราจะพูดว่า Sind Sie bereit? Sind Sie bereit? นะคะ หรือดูฟอร์ม Bist du bereit? Bist du bereit? พร้อมหรือยังนะคะ หรือจะพูดให้ยาวขึ้นนะคะว่า ฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือเธอ Ich bin bereit, dir zu helfen. Ich bin bereit, dir zu helfen นะคะคำนามนะคะ Nomen ของ adjective ตัวนี้นะคะก็คือ die Bereitschaft ก็คือความพร้อมนั่นเองนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะก็คือคำว่า bereits มี s ข้างหลังด้วยนะคะ และเป็น adverb ค่ะนะคะคำคำนี้นะคะ แปลว่าแล้วเหมือนคำว่า schon. Wir müssen aufstehen. Es ist bereits 10 Uhr. Wir müssen aufstehen. Es ist bereits 10 Uhr นะคะ bereits ตัวนี้มี s ด้วยนะคะ แปลว่าแล้วค่ะ ค่ะ ออกเสียงต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ความหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ วันนี้ Khru Bee มีเรื่องนี้มาฝากนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ